กินน้ำ เจ้าขวดกินน้ำ
ความเสียหายไม่น้อยเลย พัง ทะลุช่องแล้วดูมันเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ก็มา มันโผล่เข้าไปพอดี
พอดีโยมไล่ให้
พระอาจารย์อยู่
ครับ
เมื่อวานนี้อยู่ มันโผล่หัวเข้ามานี่แหละ มันจะเข้าให้ได้
มันก็เป็นแค่โรงครัวก็จริงแต่มันก็ไม่ได้มีของกินนะครับพระอาจารย์
ไม่มี มันไม่มีอะไรจะกินนะ ไม่มีอะไรไว้ให้มันกินมันจะได้กิน
มันคงคิดว่ามีของกินนะเนาะครับมันบุกเข้ามา
ใช่มันคิดว่าจะมีของกินอะไรเหมือนบ้านคนทั่วไปมีครัวมีอะไรก็ปีนปลาอะไรมันจะเคยกินอ่ะ
ครับ เป็นห้องเก็บถ้วยจานของวัด
นี่ก็ใช่ เนี่ยฝีมือมันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ อ๋อดึงตู้เป็นตู้เหมือนตู้กับข้าวใช่ไหมครับ
ตู้กับข้าว ของกบ
วงกบ
ทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งนั้นเลยสองรอบแล้วเนี่ยสองรอบแล้ว
ครับ ตรงนี้สองรอบแล้วนะครับ
สามรอบแล้ว สายเข้า
นี่ก็ตรงนี้นะครับ
สายเข้ารู้
อันนี้คือล่าสุดใช่ไหมครับ
นี่ ล่าสุด
ก็ปีนเข้าไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ปีนเข้าเลยเดินเข้าไปนู่นเลยนู่นจะไปเข้าตรงนู้นต่ออีกนะพอดี
อ๋อ
ดักไว้
อืมครับผม ช่วยตามเนี่ยช่วยตาม
เนี่ยนี่รถ
อาจารย์ครับ ช้างนี่มาพังช่วงไหนครับ
ประมาณ6 โมงจะเสร็จแล้วประมาณครับเวลานี้ก็ออกไปบิณฑบาต
อืม
โยมพอดี
เอาเป็นตัวไหนพอจะทราบไหมครับ
ตัวที่มันปอกคอ นะ ตัวเดียวแหละดื้อกว่าเขามากที่สุดเลยคือตัวปอกคอ
ครับผม มาครับเรียงมาแล้วครับเรียงมาหมดเลยเรียงมาหมดเลยตอนเนี้ย
ปลาแม่งแตกเลย สั่งไอ้บิดนำด้วย
อย่าบังเลนอย่าบังเลน
ดับไฟหน่อยครับไฟ
เดินมาทำไม หยุดอยู่แค่นั้นแหละอย่ามาอย่ามา ถอยไปขวดถอยไป ถอยถอย ไม่เอา เออ ถอยถอย อยู่ด้วยกันต้องพูดกันรู้เรื่องนะ ดูน้องก็ยังยืนอยู่นู่นน่ะ โอเค